สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ WatchWhat EP ที่ 40 วันนี้พบกับมิวธัญญาค่ะ
แล้วก็เปลวไฟครับ
หลังจากที่เราหายกันไปนาน
นานเกิน
นานมาก แล้วก็กลับมาพร้อมกับเรื่อง
Echo <laughs> เติม S เติม S ปะ
ซึ่งเรื่องนี้จะเป็นซีรีส์ทาง
เออ
Netflix
เออ
มีทั้งสิ้นประมาณแค่ 7 ตอน
เออ
ตอนละประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ใช่เหมือนเป็นมินิซีรีส์หน่อยๆด้วยแหละ
ใช่แต่
รู้สึกอย่างนั้นนะ
คิดว่าน่าจะมีซีซั่น2
เออ ใช่
อ่ะ
จริงๆชื่อเรื่องมัน ECHOES ใช่ปะ
ใช่
Echo มันจะแปลว่าเหมือนกับเสียงสะท้อนหรืออะไรอย่างงี้ปะแต่อันเนี้ยมันเติม
ใช่
ES เพราะว่ามันเหมือนเป็นสองคน สองเสียงอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม ใช่ อ่ะ เนื้อเรื่อง
เนื้อเรื่องหลักๆก็คือว่า มีฝาแฝด มีฝาแฝดคู่หนึ่งที่ชอบเล่นสลับตัวกันแล้ว
ก็คือจีน่ากับเลนี่
กับเลนี่ใช่ โดยหลักแล้วเนี่ยสองคนนี้จะชอบสลับตัวกันบ่อยๆเป็นฝาแฝดกันที่แบบแทบจะเหมือนกันทุกอย่างถ้าเกิดว่าแฝดคนใดคนหนึ่งมีแผลอีกคนหนึ่งก็จะมีแผลตามไปด้วยถูกปะ
อืม ใช่ คือเหมือนแบบ การสลับตัวมันเริ่มตั้งแต่เด็ก
ใช่
จนกระทั่งเหมือนแบบแต่งงาน
ก็ยังมีการสลับตัวกันอยู่
ตอนแรกคิดว่าเหมือนแบบจะไม่มีการสลับตัวแล้ว
เออ
แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้สองคนอะสลับตัวกัน
อ่าใช่
หลังจากนั้นมาสองคนเนี้ยเขาก็เลยตกลงกันว่าเขาจะสลับตัวกันทุกทุกวันเกิด
เออใช่
อืม
โดยสองคนนี้เขาจะมีการอัปเดตข้อมูลระหว่างกันคือคุยกันตลอดเวลาว่าแบบเอ้ยเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลาเนี้ยเพื่อให้เวลาที่เขาสองคนสลับตัวมันสามารถที่จะแบบ
อืม
continue เป็นอีกคนหนึ่งได้เลยโดยที่ไม่มีรอยต่อประมาณนี้แหละ
อืม อืม
จนเรื่องหลังๆเนี่ยมันเข้าเรื่องไวมากเริ่มตั้งแต่ EP 1เลยก็คือว่าฝาแฝดหนึ่งคนเนี่ยหายตัวไปซึ่งคนนั้นน่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น เลนี่ เออ
ชัวร์เปล่า
เอ้ยเอ้ยไม่รู้ก็ประมาณเนี้ยไม่น่าจะเป็นเลนี่
คือถ้าบทของ EP แรกอ่ะอาจจะเป็นเลนี่ที่หายตัวไปแต่เราอ่ะไม่รู้เลยว่าเป็นเลนี่ตัวจริงหรือว่าตัวปลอม
ใช่ใช่ใช่ ใช่
อืม
มันจะมีความแบบสร้างความสับสนให้กับเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
ตัวซีรีส์อ่ะจะถูกเล่าเรื่องด้วยการที่ ทำให้ มาผูกปมไว้ตั้งแต่ช่วงประมาณ2-3 EP แรก
อืม
ตัวละครแต่ละตัวจะมีความน่าสงสัยหมด แล้วแต่ละตัวละครจะมีความเชื่อมโยงกันไปจนถึง EP สุดท้าย
อืม
เอออันนี้มันคือข้อดีของ ซีรีส์นี้คือด้วยความที่ว่าตอนมันสั้นมาก มัน7ตอน ฉะนั้นการผูกปมและการคลายปมเนี่ยจะทำได้เร็ว
อืม
กว่าซีรีส์ที่แบบลากให้มันยาวๆอ่ะ
อืม แต่แม้กระทั่งแบบจบไปแล้วอะถึงตอนจบอะ
อืม
ปมของแต่ละตัวละครอะก็ยังไม่ได้คลายขนาดนั้นนะ มันแค่คลายว่าทำไมตัวละครนี้ถึงทำแบบนี้แค่นั้น
ใช่ ใช่
อืม
เพราะว่ามันเป็นการจบปลายเปิดที่ ก็ไม่สามารถสรุปได้ว่าคนที่เราเห็นเนี่ย ใช่แฝดที่เราคิดว่าเป็นคนนั้นจริงๆหรือเปล่า
อืม อืม
เพราะว่าพอมันจบปลายเปิดปุ๊บเนี่ยมันทำให้เหมือนกับว่าซีรีส์อ่ะมันมีทางที่จะไปต่อหรืออาจจะไม่ไปต่อก็ได้ไง
อืม
เออ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นซีรีส์ที่เรารู้สึกว่า มันมาได้ถูกช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าซีรีส์ Netflix ฝั่งตะวันตกอะที่ผ่านมามันยาวมาก
อืม อืม
เราจะเป็นซีรีส์ที่ออกแนวแบบแฟนตาซีซะส่วนมากหรือจะมีความเป็นแบบเรียกว่าไงเดี๋ยวเป็นการแบบเล่าเรื่องประวัติศาสตร์หรือแบบเป็นเรื่องที่แบบเป็น
อืม อืม
fiction ที่ ดูแฟนตาซีอะ
อืม
แต่อันเนี้ยมันดูเป็นการที่แบบว่าหลายๆอย่างดูเป็นไปได้
ใช่แล้วมันเป็นอะไรที่แบบว่าเราคาดไม่ถึง
ใช่
ในแต่ละตอนแล้วเราก็แบบคือมันเหมือนแบบทำให้เราสับสนตลอดเวลาว่าไอ้นี่มันตัวจริงหรือว่าตัวปลอมวะ
เออ
เออแล้วเราไม่รู้ว่ามันจะไปยังไงต่อ
ใช่
อืม
แล้วที่เราชอบก็คือว่ามันจะซีรีส์อะ ดำเนินเรื่องอะคือไม่ได้ผูกอยู่กับแค่ตัวละครหลัก แต่มันจะมีตัวละครที่เป็นองค์ประกอบอื่นๆน่ะที่มันทำให้เราสามารถแบบค่อยๆประติดประต่อเรื่องแล้วคิดตามไปได้เพราะว่า
อืม อืม อืม
ซีรีส์อะไม่ได้บอกว่าไงเดี๋ยวไม่ได้ทำให้เรารู้ทั้งหมดตั้งแต่แรกแต่จะค่อยๆแบบเฉลยผ่านทีละนิดทีละนิดทีละนิดผ่านปมตัวละครหลักแล้วก็มีการโยงไปถึงตัวละครรองๆอย่างเช่นนายอำเภอ
อืม อืม
เออ
ใช่
ซึ่งเราชอบตัวละครนายอำเภอมาก
น่าสงสัยโคตรโคตรเลยอะ
ใช่ เป็นตัวละครที่เปิดมาด้วยความเหมือนอยากรู้อยากเห็น
แล้วก็มีความน่ารำคาญ
เออ
อืม
ใช่ดูโอ้โหดูน่ารำคาญจริงๆแล้วก็เป็นตัวละครที่เรารู้สึกว่าถ้าไม่มีคนเนี้ยเรื่องทั้งหมดจะง่าย
ใช่ อืม
แต่พอมีคนนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยเรื่องทั้งหมดดูยากขึ้น
อืม
เออ หลายๆอย่างมันไปในทางนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม คนที่เราแบบตัวละครที่เราคิดว่าเขาแบบไม่ดีอะสุดท้ายเขาก็กลายเป็นคนดี
เออ
อืมมันเหมือนแบบคือถ้ามันเล่าผ่านมุมมองของใครอ่ะคนคนนั้นก็แบบจะดูเปลี่ยนไปเลย
อืมอืม
อืมเหมือนแบบตอนแรกที่เล่ามุมมองของเลนี่ ก็จะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนนี้มันดูแบบแย่วะมันดูแบบมันแย่อะแต่พอมันเล่าในมุมของจีน่า
เออ
ผู้ชายคนนี้ก็คือกลายเป็นคนดีไปเลยอืมเพราะด้วยความว่าเลนี่ไม่ได้ชอบผู้ชายคนนี้แต่ว่าจีน่ารักผู้ชายคนนี้
ใช่ เออต้องติด spoil alert ปะเนี่ย
อืม นิดนึงแต่เราก็พยายามจะไม่เล่าอยู่นะ
เออ ก็พอมันเป็นอย่างเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นว่าตัวซีรีส์อ่ะจะถูก เดินเรื่องด้วยความที่ให้เราสงสัยทุกตัวละครที่ผ่านเข้ามาแม้กระทั่งตัวละครที่เป็นในครอบครัวเดียวกันอ่ะ
อืม
เออ เรารู้สึกว่าในช่วงประมาณ3 EP แรกอ่ะ การดำเนินเรื่องผ่านตัวละครหลักอ่ะทำให้เรารู้สึกอึดอัด เพราะด้วยความที่ว่า พอ มันมีฝาแฝดคนนึงต้องหายตัวไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพอการหายตัวไปมันต้องมีการสลับต้องเป็นการแบบสลับตัวละครกันเองอะสลับแบบอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เหมือนกับว่าบางอย่างมันดูไม่
อืม
continue อะแล้วก็จะเหมือนกับว่าคิดว่า เชี่ยแล้วแบบทำอย่างเงี้ยจะรอดหรือเปล่าวะ
อืม
จะเนียนหรือเปล่าวะเนี่ยมันก็ยิ่งดูอึดอัดมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืม
เออ แล้วพอมัน7ตอนอะพอดูไปสักกลางๆเรื่องอะจะรู้สึกว่าเรารู้สึกประมาณช่วง EP 4 EP 5มีความอืดลงมา
อืม
แต่มันไม่ได้อืดมากจนแบบมันน่าเบื่อ
อืม
ไม่ได้อืดมากแต่เรารู้สึกมัน drop ความเร็วของการเดินเรื่องอะลงมาหน่อยๆอาจจะเพราะเราคิดว่าอาจจะเพราะว่า
อืม
มันแบบปมมันเยอะขึ้นเรื่อยๆอะ เราก็ต้องแบบพยายามคลายทีละปมอะแต่ว่าการคลายแต่ละปมอะมันไม่ได้แบบคลายแบบหนึ่งตอนแล้วมันจบไง
อืม
การคลายปมมันแบบมันมีการข้ามตอนมันทำให้เรารู้หมดเอาง่ายคือจนกระทั่ง
อืมอืมอืม
EP 5 EP 6อะยังรู้สึกว่า เฮ้ยยังไม่หมดทุกอย่างนี่หว่าสิ่งที่แต่ละตัวละครโพล่งออกมาในตอนแรก
แม้กระทั่งตกไปตอนเนี้ยก็คือยังไม่หมดนะ
ๆใช่พอยิ่งตอนจบมันกลายเป็นปลายเปิดอะ
อืม ใช่
มันทำให้รู้สึกว่า มันจะไปยังไงต่อก็ได้
อืม
ในซีซั่นหน้าหรืออาจจะไม่ไปต่อก็ได้
จริง
จริงๆ ก็เรารู้สึกว่าการแสดงของนักแสดงนำคือใครนะมิเชลโมนาแฮนใช่ปะซึ่งเราจะเห็นเขาจากใน
อืม
Mission Impossible
อืม
ที่ เห็นเขาโผล่มาในภาค3โผล่มาในภาค4เป็น cameo เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยภาค5ก็ไม่โผล่เลยมั้งแล้วโผล่ภาค6ภาค7อะไรอย่างเงี้ยแหละ
อืม
ก็คือไม่ได้แบบโชว์ฝีมือการแสดงหนักเท่ากับเรื่องนี้
อืมรู้สึกว่าเขาสามารถแบ่ง character ระหว่างจีน่ากับเลนี่ได้ชัดเจน
เออ
ว่าแบบเลนี่จะเป็นคนที่เรียบร้อย
อืม
นิดนึงใน character นะ
อืมอืม
เออแต่จีน่าก็จะเป็นคนที่แบบว่าดูทะมัดทะแมงอะไรอย่างเงี้ยดูเป็นแบบ working woman อืม
อืม
เขาจะแบบให้ชัดเจนโดยแบบฉากที่สอบสวนอะ
เออเออ
เอออันนั้นดูชัดเจนมากในการแบ่ง
ใช่เราชอบฉากสอบสวนมาก
อืม
เพราะพอมันเล่าผ่านมุมมองของทั้งสองคนน่ะ
อืม
กลายเป็นว่าแบบสรุปใครแม่งพูดจริงพูดเล่นวะ
ใช่ อืม
แล้วกว่าเรื่องจะมาบรรจบให้เราเห็นว่า ใครถูกใครผิดอย่างเงี้ยมันก็แทบจะตอนหลังๆแล้ว
ใช่
เออแล้วก็หลากหลายแบบหลากหลายปมหลากหลายตัวละครอย่างเงี้ยที่แบบมันยังไม่ถูกเคลียร์ในซีซั่นนี้ เออ
อืม
ซึ่งเราคิดว่าอาจจะไม่มีซีซั่นต่อไป
เพราะว่าดูค่อนข้างจะเงียบๆนะกับหนังเรื่องนี้อืม
ใช่เงียบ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 
แต่โดยส่วนตัวนี่คือชอบ
แต่ เราชอบเรารู้สึกว่ามัน ไม่ได้เจอซีรีส์อย่างนี้ได้ง่าย
อืม
เพราะถ้าเกิดว่าใครที่แบบเป็นสายซีรีส์เกาหลีอะเราว่า ซีรีส์สไตล์เนี้ยจะหายากมาก
อืมคือพอด้วยความที่เราดูแบบหนังหรือซีรีส์มาความเป็นฝาแฝดอะมักจะมีอะไรที่แตกต่างแต่กับแบบ character สองอันเนี้ยคืออะมึงมีบาดแผลใช่ไหมโอเคนะกูทำบาดแผลขึ้นมามึงทำผมแบบนี้โอเคกูทำแบบนี้คือเหมือนแบบทุกอย่างจะต้องแบบก๊อปปี้แล้วก็
อืม
paste เลยอะทุกอย่างต้องเหมือนกันเป๊ะๆเออ
เออเออ อืม เออก็มันก็เลยแบบสนุกขึ้นมาเนาะ
อืม มันเลยทำให้แบบคนแม้กระทั่งคนดูก็แยกไม่ออก
อืม
อืม
เรารู้สึกมันสนุกจริงๆเพราะอย่างที่บอกไปอ่ะเราไม่ค่อยเจอซีรีส์แนวนี้
อืม
ยิ่งถ้าใครโดดไปดูซีรีส์เกาหลีแทบจะไม่เจอเลย
อืม
ถ้าสมมติว่าคงจะมีคล้ายๆที่แบบเป็นแนว investigate ก็คงจะเป็น Big Mouth
อืม
กับกันนี้ก็เป็นเรื่อง Mouse เนี่ยซึ่งมันเห็นว่ามันถูกเว้นช่วงอ่ะ
อืมอืม
เยอะมาก เออเพราะถ้าเกิดว่าเอาตามตรงอ่ะซีรีส์ที่เป็นแบบ investigate อ่ะ investigation อ่ะถ้าเป็นฝรั่งอ่ะจะมีเยอะแต่มันยาว
อืม
เวลาเราพูดถึงซีรีส์สไตล์เนี้ย
ใช่เพราะเรื่องสืบสวนนี่คือมันเป็นอะไรที่แบบแม่งโคตรเหมือนแบบ long story มากอะแล้วพอแบบอันนี้มันคือแบบรวบรัดอะ
ใช่ เออ
เออมันก็เลยแบบทำให้เรายิ่งอยากดูไงมันเลยแบบเฮ้ยตอนต่อไปจะเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบโอ้ยอีกตั้งแบบ10
อืม
กว่าตอนกว่าจะจบอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่ะ
อืม
ต้อง part ให้คะแนนแหละ
ได้ มิวก่อนปะ
ไม่ว่าก็ได้
มิวให้เก้า
ให้9อ่ะเราให้ 8
อืม อืม
เออ เราไม่ชอบตอนจบปลายเปิด เออเราไม่ชอบตอนจบปลายเปิด
อืม
เราไม่ชอบตอนจบปลายเปิดแค่นี้แหละ
อืม
แล้วก็สิ่งที่หักมาก็คือ เราว่าใส่ปมมา เยอะเกินไป
ใช่อันนี้มันก็รู้สึกเหมือนกันว่าปูมันเยอะ
เพราะตอนหลังๆอ่ะยิ่งเฉลยอ่ะมันยิ่งกลายเป็นเหมือนกับว่าแทนที่จะเคลียร์หนึ่งปมให้มันจบไปแต่หมายความว่าคุณเคลียร์หนึ่งปมปุ๊บคุณไปเปิดอีกปมหนึ่ง
อืม
แม้กระทั่งเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างจีน่ากับสามี
อืม
ที่เราก็ยังรู้สึกว่าสิ่งที่สามีให้คำตอบอ่ะก็ดูไม่เคลียร์ขนาดนั้น
อืม
เออเราก็ยังอยากรู้สึกเราอยากรู้ว่าอะไรเป็นแบบจุดที่ทำให้สามีของจีน่าคิดแบบนั้นแล้วก็ทำแบบนั้นมากกว่าเนี้ย
อืม
เพราะนี้เมื่อเขาดูเป็นเหมือนนักจิตวิทยาอะไรอย่างนี้ป่ะก็เลยอยากรู้
อืม
อะไรที่แบบทำให้แบบ motivate เข้าไปทำอย่างนั้นได้อะไรแบบเนี้ยแล้วก็รวมถึง
อืม
หลายตัวละครin case อย่างเช่นแบบพ่อของเรนนี่กับจีน่าอะไรอย่างเงี้ยก็ยังอยากรู้
อืม ว่าปมว่าทำไมถึงทำให้พ่อทำแบบนั้น
ใช่นี่แหละคือสิ่งที่แบบ
อืม ใช่คือปมมันยังเยอะอยู่
น่าคิด นี่แหละอ่ะแล้ว
อืม ก็อย่างที่คุยกันไปเมื่อกี้ว่าปมมันเยอะ
เออใช่
อืมมันเยอะเกินแล้วมันแบบคลายไม่ทันหรือว่าเขาตั้งใจที่จะไปซีซั่นสองอืม
ต่อซีซั่น2 หรอ แต่ถ้าซีซั่น2เรารู้สึกว่าถ้าพอมันเล่าไปอ่ะน้ำหนักมันจะเล่นมุกเดิมซ้ำก็คงไม่ได้อ่ะ
อืม
เพราะมุกสลับตัวมันเล่นไปแล้วแล้วก็อยากรู้ว่าซีซั่น2ถ้าจะไปจริงจะไปยังไงหรือว่าจะปล่อยให้มันเปิดไปอย่างนี้แล้วก็จบไปเลย
เดายาก
จริงๆแล้วว่าถ้าทำเป็นสัก8ตอนอ่ะอาจจะครบทุกปม
อืม
8-9ตอนอย่างเงี้ยเออเพราะไหนก็ซีรีส์7ตอนไม่ค่อยเจออยู่แล้วอ่ะ
ก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าเขาจะมีซีซั่นสองหรือเปล่า
ใช่ใช่ก็ต้องรอดูก็เนาะ
อืม ประมาณนี้
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่อง Echo
Echo
<laughs> ประมาณนี้ครับก็ รับชมได้ทาง Netflix เนาะใครที่จะไปหาดูแบบถูกลิขสิทธิ์อ่ะก็
ใช่
Netflix เลยนะครับก็ยังมีอยู่แล้วก็คิดว่าคงอยู่ไปอีกนานเพราะว่ามันเป็น
Original ของ Netflix
ใช่คิดว่าเป็น original ของ Netflix แหละก็ไปรอดูกันครับ Echoes เนาะก็ ตามนั้นครับ
ติดตามกันได้เลยค่ะ
ครับผมก็วันนี้ WatchWhat EP นี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ ใครที่ชื่นชอบอยากให้แบบรายการเรามีต่อไปก็รบกวนช่วย
Subscribe
กดไลค์นะครับแล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ EP เท่าไหร่อ่ะ
40
ก็คงต้องลาจากลา
ค่ะพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ